สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมอาร์มนะครับในช่อง nicegame ครับผมแล้วก็ยังอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ damage ไฟสุดเลท่อนะครับพี่ diluc นั่นเองนะผมจะมาแนะนำพี่ diluc นะครับในรูปแบบสไตล์นะครับแบบที่ผมใช้เนาะว่าผมใช้พี่ diluc ยังไงนะครับใช้อาวุธใช้ artifact อะไรนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลย เริ่มแรกนะครับรายละเอียด stat ที่ผมทำได้นะพลังชีวิตนะครับจะอยู่ที่ 22,900 นะครับเกือบ 23,000 พลังโจมตี 2,300 นะครับพลังป้องกัน 800 แล้วก็ชำนาญธาตุ 40 นะครับ มีอัตราคีอยู่ที่ 45.2 นะครับแล้วก็ความแรงคีอยู่ที่ 174.4 ซึ่งผมมองว่าอันนี้อัตราคีน่าจะน้อยไปหน่อยจริงๆผมอยากจะได้สักประมาณ 60 เนาะนะครับแต่ว่ายังหา artifact ที่มีอัตราคีสูงๆไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวจะค่อยๆหาเปลี่ยนไปนะเพราะว่าตอนนี้จะปั้น ตัวละครธาตุไฟเยอะนะครับแล้วก็โบนัสความเสียหายไฟนะครับอยู่ที่ 61.6 ต่อไปอาวุธThe Unforged อันนี้อาวุธชิ้นนี้นะครับอาจจะเป็นอาวุธที่ผู้เล่นหลายๆคนอาจจะมองข้ามแล้วอาวุธ5ดาวนะครับอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมันใช้งานยากหรือเปล่ามันใช้งานยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่ามันดีไม่เท่าดาบอื่นๆเนาะ ส่วนใหญ่คนเขาจะใช้ดาบวูฟกันใช่ไหมครับของพี่ diluc นะครับแต่ว่าผมไม่ใช้นะ ผมจะเอาดาบวูฟไว้ให้ชงยุนนะแล้วผมก็เอา The Unforged เนี่ยเอาไว้ให้พี่ดิเลกนี่แหละ status ของ The Unforged นะครับคือได้พลังโจมตีนะครับโจมตีพื้นฐาน608นะแล้วก็พลังโจมตี 49.6% ที่เลเวล90นะครับออฟเสริมของดาบนะครับก็คือจะเพิ่มเกราะนะครับเกราะของตัวละครเนี่ยขึ้น 20% ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ต้องเป็นเกราะที่สร้างจากคนถือดาบเองด้วยหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับแล้วก็การโจมตีถูกเป้าหมายนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4% ที่ขัด1นะครับซ้อนทับได้สูงสุด5ขั้นนะครับ ก็5ขั้นก็ 20% นะครับเพิ่มพลังโจมตี 20% นะ แล้วก็เมื่อได้รับพลังป้องกันจากโล่นะครับก็คือเมื่อศัตรูตีโดนโล่ของเราเนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้นอีก 100% ก็จาก 20% นะครับกลายเป็น 40% นั่นเองนะพลังโจมตีที่ stack ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่เน้นที่พลังโจมตีสูงเนาะ ต่อไป artifact นะครับผมเลือกใส่เป็น4 Crimson นะครับ4 Crimson ดูออฟไปทีละอันนะครับ ดอกไม้ ได้เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับพลังชีวิตอัตราคีแล้วก็ความแรงคีซึ่งอันนี้ก็สวยอยู่นะครับอันนี้เพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะแล้วก็ตีบวกนะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่อันนี้ก็เหมือนกันเป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่งได้มาเหมือนกันนะ เป็นออฟลองเป็นพลังป้องกันอันนี้ ติดมานิดนึงนะครับได้ความชำนาญธาตุ40อยู่ตรงนี้แล้วก็ความแรงคินะครับ 19.4% แล้วก็อัตราคิที่ 8% ต่อไปช่องนาฬิกา ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่ผมกะว่าจะเปลี่ยนนะครับ ผมกะจะใส่เป็นชำนาญธาตุแทนเนาะ เพราะว่าเราเล่นเป็นสาย ระเหยอยู่แล้ว เราเน้นใช้ชำนาญธาตุน่าจะดีนะครับ ก็รอได้ชำนาญธาตุมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ออฟลองนะครับ ก็มีฟื้นฟูพลังงานความแรงคีนะครับ ถ้าได้เป็นอัตราคีด้วยก็จะสวยมากเนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยน ช่องแก้วก็แน่นอนว่าความเสียหายไฟนะครับ ออฟลองก็ดีหน่อยเนาะ อันนี้ได้ความแรงคี14นะครับ อัตราคี3.5 นะ แล้วก็ได้พลังชีวิตมานะครับ ต่อไปเป็นหมวกนะครับ หมวกก็ใส่เป็นความแรงคีเนาะ ซึ่งออฟลองเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะ ออฟลองตัวนี้นะครับ อย่างน้อยก็ยังได้พลังโจมตี 9.3 มาเนาะ แล้วก็ได้พลังชีวิตมานะครับ แต่ว่าไม่มีอัตราคีไม่มีชำนาญธาตุใดๆมาทั้งสิ้น <laughs> อันนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อไปกลุ่มดาว ผมยังไม่ได้ปลดเลยนะครับ C0 เลยนะ ไม่เปิดไม่ได้ซ้ำเลยนะครับ แล้วก็พรสวรรค์ นี่นะครับ ผมอัพ 10 10 10 เลยนะ เพราะว่าเอาเป็น damage หลักนะครับ แล้วพี่ diluc เองเนี่ยก็ใช้ทั้งการโจมตีปกตินะครับ ใช้ทั้ง skill E แล้วก็ใช้ทั้ง ulti เลยเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกอัพไว้ให้ 10 10 10 หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของการจัดทีมนะครับ damage หลัก ก็คือพี่ diluc นะครับ sub DPS ที่ผมเลือกใช้ก็ไม่พ้นซิงชิวเนาะ ซึ่งซิงชิวเนี่ยก็เป็น sub DPS ของธาตุไฟได้ทุกตัวละครอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องครีหยานเฟย จะเป็นพี่ diluc จะเป็นหูเต่าทุกคนนะครับ ใช้ซิงชิวคือดีที่สุดณตอนนี้ที่มีเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลือกเป็นซิงชิวนะครับ แล้วก็ sup อีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาเป็นกลางโล่ก็แน่นอนว่าต้องเป็นปู่จงนะครับ แล้วก็เมื่อกลางโล่เนี่ยก็คือลด def ศัตรูลงได้ด้วยนะครับ ก็มาช่วย boost damage นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นน้องดีโอนาซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผมติดน้องดีโอนามาเนี่ยเพราะว่าดีโอนาของผมมัน C6 ใช่ไหมเป็น C6 นะครับ ก็เลยจะได้ชำนาญธาตุ200 เมื่อยืนอยู่ใน ulti นะครับ ก็จะเอาตัวมาส่งเสริมให้พี่ diluc เนี่ยแรง เข้าไปอีกนะครับ ซึ่งสังเกตก็จะมีตัวกลางโล่ 2 ตัวนะครับ เพื่อให้ออฟของดาบ The Unforged เนี่ยทำงานนะครับ ได้เต็มที่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนี้ก็อาจจะเป็นทีมที่ perfect แล้วสำหรับผมนะครับ ก็รอแค่ให้พี่ diluc ปลดดาวให้อะไรให้หา artifact ที่ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น พี่ diluc ที่แรงนะครับ แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือไปลอง test damage ดูนะครับว่า The Unforged นะครับ แล้วก็ทำ combo ระเหยละลายเนี่ยจะได้ประมาณ damage ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองไป test ดู เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับว่าดาบเนี่ยเมื่อเก็บ stack ครบแล้วเนี่ย ATK จะเพิ่มไปถึงเท่าไหร่นะครับ ก่อนเราต่อสู้เนาะเดี๋ยวดูนะครับ ATK ของพี่ diluc ตอนนี้คือ 2,354 ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเก็บ stack ดูนะครับกางโล่ แล้วฟันนะครับ ฟัน ปึ๊บปึ๊บมันจะขึ้นถ้าสังเกตนะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดจุดนะครับ เป็น buff อยู่ข้างๆตัวนะครับลอยอยู่ข้างๆตัวพี่ดิเลกนะ แล้วเราลองดู Attack นะครับ ขึ้นเป็น 2,731 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็รุนแรงอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นเยอะอยู่
岩山八九。
股間奥義。
甘えたにゃ飲みすぎだよ。
火炎よ、燃やし尽くせ。堅如盤石。
雨描きがたし。歌よ錦と。
判決を下す。
お主でこの刀を試そう。
難攻不落。
私は甘く。
雨描きがたし。形は
ディオナの特製。
火炎よ、燃やし尽くせ。
かゆるか。
私は甘く。
この剣はわかるかい？雨描きがたし。
私は甘く見ない。
裁きを受けよ。
股間奥義。
甘えたにゃ。
岩山八九。
高所県民。高所県民。
火炎よ、燃やし尽くせ。
甘えたにゃ。ディオナの特製ドリンクじゃ。
風の行く先を。裁きを受けよ。
股間奥義。雨描きがたし。
風を知れ。
反省しなさい、酔っ払いさん。
火炎よ、燃やし尽くせ。はっ。やっ、逃げられなかった。
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ diluc ของผมนะครับ ถ้าใครที่มีพี่ diluc มีดาบ Unforged นะครับแล้วไม่ได้หยิบออกมาใช้ก็สามารถลองเอามาใช้ในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีปู่จงมากางโลกก็ได้นะครับเราใช้ตัวอื่นก็ได้อย่างน้องเดียวน่าก็ได้
たまにはのんびりするのも悪くないな。
หรือจะเป็นโนเอลก็ได้นะครับ เอามาช่วยกางเกาะนะครับ ก็จะทำให้ดาบ The Unforged นะครับ ช่วยเพิ่มตัวเปอร์เซ็นต์ ATK ให้เราได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วก็
騎士団の奴らに相手をさせるべきだな。
อย่าแย่งพูดดินะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ กดติดตามยัง กดด้วยนะ ไป